สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันที่ สิบสาม พฤษภาคม หกห้า เราจะไปเดินป่ากัน ตอนนี้เราอยู่ที่
ดอนเมือง
สนามบินดอนเมืองรับกระเป๋าเพื่อไปนัดจุดนัดพบนะครับ เรามาจากเชียงใหม่นะครับ นั่งเครื่องบินมา นี่อยู่สนามบินดอนเมืองดูบรรยากาศโดยรอบ
<laughs> ดูบรรยากาศที่พื้นสะอาดวิ้งวิ้ง
สะอาดวิ้งวิ้งเลย เดี๋ยวเราจะไปรับกระเป๋ากันนะครับ
เป็นแค่เลขาประธานอะ เป็นแค่เลขาประธานบริษัทอะค่ะ
ไม่มีตังค์จ้าง เลขาจ้างไหมคะไม่ท่านประธานจ้าง จ้างไปประมาณท่านประธานจ้าง
เมื่อกี้เห็นบางแก้แป๊บๆนี่ไง อ๋อมาอัดสิครับ ใครยังไม่ได้เต็นท์มั้งครับ
ยืนเต็นท์เดี่ยวไว้สองคนแล้วก็เต็นท์คู่ไว้
กี่โลคะ
สิบโล
สองคู่
เอา
ใครยังไม่ได้เต็นท์ไหมครับที่ยืมไว้
ไหวปะ
ได้หมดแล้วนะเช็คก่อนนะตอนนี้
ครับผม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
<laughs>
<laughs>
ที่ไหนเหรอ
หน่วยพิทักษ์
อ๋อ หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็น
เอ่อกำลังจะไปไหนนะคะ
สันเย็นนะครับตอนตอนนี้ก็ทุกคน
สันเย็น สันเย็นสุราษฎร์ธานี ตอนนี้กำลังเตรียมของกันอยู่
ครับ เริ่มเดินแล้วครับ ลงจากรถปุ๊บ รถอยู่นี่ แล้วก็เดินมานิดนึง ข้ามลำน้ำปุ๊บเลยนะ
ทางไม่อยู่
ข้ามมาละ ข้ามน้ำมาละ เมื่อกี้ไม่ได้ฟิล์ม
ข้ามน้ำข้ามอ่านกลับไปมองเอง
นี่นี่นี่ช่วยกันข้ามน้ำ
ก็เห็นช้าๆนะ
ไปต่อ ไปเอากระเป๋าก่อนยังไม่ได้ถือ <laughs> รถจอดอยู่ข้างหน้า ถึงแล้ว ถึงแล้วที่ต้องแบกเป้เองนะครับ ไปหยิบเป้ก่อนนะ
วันนี้เดี๋ยวระยะทางที่เดินไปถึงแคมป์ห้วยห้วยสนิมเนี่ยใช้ระยะเวลาทั้งหมดประมาณห้าชั่วโมงไม่เกินเจ็ดชั่วโมงแล้วแต่ระยะเวลาไอ้แล้วแต่กำลังของเรานะครับตอนนี้ความสูงของเรา แป๊บนึงนะเช็คให้เลย ร้อยหกสิบสามเหรอความสูงของเราเหรอไม่ใช่ ตอนนี้ความสูงของระยะอยู่ที่สี่ร้อยแคมป์จะอยู่ที่ประมาณ เอ่อเก้าร้อยกว่าเพราะนั้นคือ contour ขึ้นไปประมาณสี่ร้อยเมตรกับระยะทางทั้งหมดประมาณสี่กิโลนะครับประมาณนี้ก็คือไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ชันอย่างเดียวชันอย่างเดียวไปเรื่อยๆนะครับวันนี้มีควนควนภาคใต้ควนก็คือภูเขานะครับมีควนอยู่ลูกเดียวที่เราต้อง summit เพราะนั้นก็คือ
อื ม
คำว่าควรคือภูเขา
จากระยะทางตรงนี้ไปเลยนะครับเอ่อ
กินน้ำเลย
เริ่ม เสน่ห์ของป่าใต้อย่างหนึ่งครับก็คือเริ่มจากสวนยางนะครับแล้วก็จะมาจบที่สวนยางเหมือนเดิมนะครับก็เดินดันขึ้นไปเรื่อยๆระหว่างทางจะไม่มีแหล่งน้ำ
โหเบาลงนักเลยอะนะเอาน้ำเอาไปขวดหนึ่ง
นะครับแต่ว่าจะมีเนินหนึ่งที่มีสัญญาณใครจะ ล่ำลาที่บ้านสั่งเสียฝากลูกฝากเมียอะไรก็ตรงนั้นได้เลยนะครับ สมาชิกของเรามีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคนนะครับรวมพี่เจ้าหน้าที่จะเป็นยี่สิบสองคนนะคือพี่เจ้าหน้าที่วันนี้คือพี่คองนะครับพี่คอง
สวัสดีครับ
พี่คองยังไงเดี๋ยวพี่คองจะเป็นคนเดินนำหน้านะครับแล้วก็ผมจะอยู่ช่วงกลางๆแล้วก็ปันแล้วก็บังแจ้แล้วก็พานที่เหลือเนี่ยก็จะคอยต้อนๆไปเพราะนั้นที่จริงแล้วโดยหลักการจะไม่หลงเพราะมันจะมีสันเดียวเลยแต่ถ้าหลงรู้สึกว่าตามใครไม่ทันหยุดอยู่กับที่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีคนต้อนมาเรื่อยๆนะครับพยายามอย่าหลงเลยละกันนะครับถ้าจะมีตั้งแต่เมื่อไหร่ครับก็มีตั้งแต่จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับแต่ไม่เยอะไม่เยอะไปได้เรื่อยๆนะครับใครมีคำถามเกี่ยวกับวันนี้ไหม อ่าถ้าไม่มีก็ห้าชั่วโมงนะครับเรื่อยๆไม่ต้องรีบถ้าร้อนถ้าอะไรก็หยุดได้นะครับไปได้เรื่อยๆโอเคพี่คองมีอะไรฝากไปไหมไม่มีเออมีโอเคงั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตถ่ายรูปรวมก่อนแล้วกัน
นี่ครับหลังจากถ่ายรูปทางเริ่มต้น มีเนินเดียวไปเรื่อยๆ
มีเนินเดียวครับ ไม่เป็นไรไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะรู้เองว่าเราอยู่ตรงไหน
เดินได้นิดเดียวขึ้นติ๊กติ๊ก อันนี้จุดเริ่มเดินนะครับเข้าป่ายางดูความสูงของเขาดูคนดูคนตรงนู้น นู้น
คนตรงนี้ยังไหว
คนตรงนี้ยังไหวคนตรงนู้นสบายมาก เพิ่งจุดเริ่มเดินนะหลังจากที่เราเดินมาได้ เจ็ดนาที ไปต่อไปต่อแล้ว
ผมตัดให้ไหม
ห้าสิบเจ็ดนาที
ยาวไปไหมผมว่ายาวไปนะ
จุดพักที่หนึ่ง เป็นไงบ้างครับ
อย่างไรก็ได้
ได้อยู่ค่ะ <laughs> ชิวๆ
สบายอ่ะ
ค่อยๆค่อยๆเดินไม่รีบ
สบายอยู่นะ สบายอยู่นะนี่เพิ่งเห็นวิวครั้งแรก นะครับ
จะได้จับ
บรรยากาศ
สั้นละ เอาตรงนี้หรอได้ไหมอ่ะ
<laughs> เอ่อ
เออ นี่เราก็ไม่รู้แล้วเนี่ย
เพิ่งเดินไปแค่ห้าสิบเจ็ดนาที จากทั้งหมด ไม่รู้ ห้าถึงเจ็ด ชั่วโมง ไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะไม่มีแรงหมดแรงแล้ว จุดพักที่สองหลังจากเดินมาหนึ่งชั่วโมงสี่สิบเจ็ดนาที
ผมก็
โอ้
ผมก็ลืมไปว่าผม
โอ้ยเป็นไงบ้างครับ
แพ็คกระเป๋า
หิวข้าว
แต่ไม่เป็นไรครับถุงดำก็ใช้ได้
หิวข้าว กินขนมแหละกินขนม
ว่าเราลงไปแพ็คใหม่อีกรอบไหมครับ พี่แซมดูแค้นผมไงไม่รู้นะ
แบบเราจะลื้อมายังไม่เออ
แพ็คมาแล้วแพ็คให้มาแล้ว
เราแพ็คตั้งแต่ไง พอแพ็คเสร็จไง แล้วกำลังนอนล้มตัวลงนอนแพ็คตั้งนาน
เราเดินมาจากทางนี้ แล้วก็จะไปต่อ ทางนี้ ตอนนี้ขอพักก่อน
ซ้ำไม่มีแรง
ผ่านมาแล้วเกือบสองชั่วโมง สองชั่วโมงกับสี่สิบสี่นาที บรรยากาศครับบรรยากาศ การพัก พัก น้องหันหน้ามาหน่อยดิ เป็นไงบ้าง
เหนื่อยแต่ก็ยังไหวอยู่
โอเค ครับเรามาถึงแคมป์เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มาถึง
ใช้เวลาเดินทางทั้งหมดสามชั่วโมงยี่สิบนาที จากจุดเริ่มเดิน แล้วเราก็สร้างเต็นท์สร้างแคมป์ของเราเรียบร้อยแล้วสำหรับเราสองคนนะครับ เป็นแบบนี้
ดูข้างในไหมคะ
ข้างในนะครับ ข้างใน ก็จะมีนี่เนาะ ครั้งแรกในชีวิต ไม่เคยกางไม่เคยกางเปมาก่อนนะครับกางไว้สองเปนอนแยกกันนอน นะครับ นี่ก็อีกเปหนึ่ง ข้างในก็เรียบร้อย ทุกอย่างเรียบร้อย ความรู้สึกในในการเดินทาง ก็คือ เนินสุดท้ายนี้ ชันมาก ชันมากๆแล้วก็ผ่านมาด้วยดีครับ ป่าไปอาบน้ำกัน ตรงไหนครับ
ตรงนั้นน่ะหลังต้นน่ะ
อ๋อ ตรงนี้นะครับ ที่ที่เราจะใช้อาบน้ำโอเคครับ มื้อเย็นวันนี้
ค่ะ
เอ๊ะ
เรียนวันนี้ข้าวสวย
จะจะสะสมหรือจะเป็นช้อนกลางคะ
เราต้องฝากตัก
ช่วยน่ารักอ่ะ อ่าได้
<laughs>
ช้อนเธอเลยยัง
เลอะแล้ว
นี่คนตัก สวัสดีเช้าวันที่สอง
Morning
สภาพเต็นท์วันนี้เช้านี้ เป็นไงบ้างครับ
อืมเมื่อคืนฝนตกหนักมากเลย ตอนแรกเดินมานี่ฝนไม่มีฝนก็คิดว่าโอ้โชคดีขนาดไม่เจอฝนปรากฏว่ากระหน่ำลงมาตอนคืน เสร็จแล้วประสบการณ์การ การนอนเปล ครั้งแรกเป็นไงคะ
เมื่อคืน
หลังจากที่ฝนตก
เมื่อคืนไม่ได้ทำแบบนี้
ทำให้รู้ว่า
ไม่ได้ทำจุดนี้ปรากฏว่า
น้ำมันไหลไปตามสาย
น้ำเข้าเปครับเปเปียก เปเปียกตอนแรกก็เลยหนีไปอยู่กองกลางปรากฏไปไปที่กองกลางโหคนเยอะแยะไปหมดเลย ก็เลยตัดสินใจกลับมานอน นอนบนเปเปียก แล้วก็มีแต่ว่าเอาอันนี้เอาอันนี้เอาแต่เรามีไอ้นี่รองนะครับสีสีส้ม
เนี่ย ลอง
ๆเนี่ยมีสีส้มๆนี่รองอีกทีชับอีกทีนึง
เออแล้วว่านอนสบาย
ก็เย็นๆนะครับ เย็นๆตื่นเช้ามาโอ้เปแห้งแล้วอ่ะถาม ถาม เขาเขาเขาบอกว่า ร่างกายเรามีไอความร้อน
อ๋อ
ทำให้เปมันแห้งได้เพราะมันเป็นเปเปผ้าล่มมันแห้งเร็วอยู่แล้ว นะครับอันนี้ เต็นท์ของแม่บ้าน เปของแม่บ้าน กลางเฉมสวยอยู่
<laughs>
วันนี้เราจะขึ้นยอดซับมิตนะครับ ส่วน ของผม สภาพของผมเต็นท์ที่ผมนอน นอนเต็นท์นี้นี่นี่เต็นท์แม่บ้านนี่เต็นท์ผมเปผม นี่ครับ นี่ครับเรียบร้อยมืดตึบมองไม่เห็น <laughs> เนี่ยครับ
สถาน สถานที่ ถ่ายรูปต้นเป็นไงบ้าง
อ๋อเรื่องห้องน้ำ โอเคผมเข้าไปแล้ว สองรอบแม่บ้านเข้ารอบหนึ่งเมื่อวานเมื่อวานนี้ผมเข้ารอบหนึ่งวันนี้เข้าอีกรอบหนึ่ง โอเคมาก
โอเคนี่คืออะไรอ่ะ
ๆโอ้
เป็นแบบไหนอ่ะ
โอเคก็คือผมมันมีมันมีเขาเรียกลำลำธาร เล็กๆแห้งๆมีมีแห้งๆใช่ผมก็ถ่ายตรงนั้นเลยแล้วก็ตักน้ำตรงนั้นอะล้างเอา
ไม่ต้องไปอึบนบก มันเป็นทรายเนาะ มันทำให้แบบไม่ไม่ต้องกลัวทาก
ใช่แล้วมันอยู่บนบนทรายมันไม่มีทาง โดนทาก กัดโดนทากเกาะ นับไม่ถ้วนตอนแรกว่าจะนับว่าโดนกี่ตัวอย่างที่ภูกระดึงโดนไปสิบเอ็ดตัว อันนี้ <laughs> ล้ำไปละเกินไปละ
ตอนนี้เริ่มชินยังอะ
เริ่มชินแล้วครับเมื่อกี้ก็โดนเมื่อกี้ไปไปแปรงฟันก็โดน ก็เออช่างมันเถอะไม่นับละแต่รู้ว่าเยอะอยู่
แต่ของน้องนี่เจอ เจอสายพันธุ์ซอมบี้อ่ะ ทากอ่ะมันชอบกัดที่คอน้อง
เออ ก็เลยเลิกนับละแต่รู้ว่าเยอะอยู่แต่ก็ไม่เยอะมาก ไม่เยอะมากเริ่มชินกับมันก็ดูแลตัวเองกันไป ตอนนี้ก็ใส่ถุงเท้า
ต้องต้องบอกว่าต้องเอาซอฟเฟลอ่ะช่วยได้เยอะเลย
กันทาก ใช้ซอฟเฟลนะครับ ติดตัวไว้เลย มีก็ฉีดจิ๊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 ดมันก็ตัวงอแล้วก็เด็ดออกได้ง่ายๆเดี๋ยวสักพักจะไปกินข้าวละแล้วก็กินข้าวเสร็จก็จะขึ้นยอด summit โอเคนะครับเริ่มเดินเช้าวันที่สองเวลา เก้าโมงสิบห้า
โอ้
น้องอยู่หน้า
อืมน้องจะถ่ายรูปใช่ไหม
ฮะเป็นเราเอง
อ่าต้นไม่ดึงกางเกง ม้วนๆไว้เหรอ ไม่เป็นไรอ่ะ
ดึงกางเกงอะไรอ่ะ
ค่ะค่ะจากวน
ลืมคิด เดินมายังไม่ถึงสิบนาทีเลย เริ่ม ขึ้นดอยอีกแล้วหลังจากทางลาดแป๊บเดียว <sighs> ไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมในกล้องอ่ะ <sighs> นั่นคนที่เดินอยู่หน้าเรา <sighs> แต่วันนี้โอเคอยู่เพราะไม่ไม่ได้แบกเป้
ไม่หรอกวันวันนี้โอเคอยู่เพราะว่าเพิ่งเริ่มเดิน
ยังไม่ถึงสิบนาทีเลย นั่นอยู่นู่นขึ้นไปเรื่อยๆเลย ขึ้นเรื่อยๆเลยครับอ่าเจอต้นไม้ใหญ่เบ้อเร่อเทอเทียบกับคนตัวเล็กนิดเดียว ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้ ขอเก็บไว้หน่อยนึง เนี่ยดูดูมือแล้วดูความใหญ่ของต้น ใหญ่มาก โอเคครับอ่าเรามาถึงดงทากกันแล้ว
พี่มาอยู่ตรงไหนช่วย
เต็มไปหมดจุดพักที่หนึ่งมีแต่ทาก
ฉีดให้เขามึงฉีดให้ตัวมึงก่อน เต็มเท้าตัวเริ่มเลยเห็นไหมเนี่ยเต็มเท้าเลย
อ่าทุกคนโดนกันหมดเอ๊ะเราโดนไหมเนี่ย
ทากมันเยอะเขาไม่อยู่กันแล้ว
จุดพักที่หนึ่งทากเยอะดีครับ
อ๋อกูมันดีเดี๋ยวมันจะดีแทนใช่ไหมคะ
อ่ะไป ไปกันต่อครับผ่านไป สองชั่วโมง เรามาถึงตรงนี้แล้ว เป็นไงบ้างครับ
อันนี้เขาเรียกว่าเนินกุหลาบ เห็นกุหลาบไหมคะ
ไม่เห็นครับ
ค่ะก็ไม่เห็นอยู่แล้ว
ไม่ใช่หน้าของมันครับ เราจะไปกันต่อครับสองชั่วโมงแล้วนะ อ่า หลังจากเดินทางมาได้สามชั่วโมงสิบสี่นาที
เย็นฝนมันเย็น
ฝนก็ตกลงจนได้ เป็นไงบ้างเทียบกับเมื่อวาน
นอนบอกไม่ตก
ฮะเทียบกับเมื่อวานเป็นไงบ้าง
วันนี้เอาการ
อยู่อีกแล้ว
วันนี้ วันนี้สุดยอดเหมือนกัน บรรยากาศโดยรอบ
อร่อยสิเคยหิว
ฝน เป็นไงบ้าง ตะลิงปิง
เปรี้ยว
ตอนนี้เราเดินมาทั้งหมด สามชั่วโมงกับสี่สิบเอ็ดนาที ขอชิมดิ อืม มีแรงเลย
อันนี้เหรอก้านก้านตัวนี้เหรอ
มั้ง ไปต่อครับ สุดยอด ถึงยอดแล้วนะครับยอดเขาสันเย็นเราใช้เวลาเดินทางทั้งหมดสามชั่วโมงสี่สิบหกนาทีตามนาฬิกานี้เลยนะครับ นี่คือวิว เล็กๆจริงๆภาพเริ่มชัดเจนเริ่มเห็นทิวเขาฝั่งนู้นชัดเจนแล้วนะครับเขาฝั่งตรงข้ามไม่รู้เขาอะไร
เราไปกลวยตรงไหน
เป็นไงบ้างครับ ขอถามความรู้สึกหน่อย
ความรู้สึกตอนไหนตอนนี้
เออ
ตอนเดินขึ้นมา
ตอนเนี้ย happy ก็
ตอนนี้ก็มีหมอก ไกลๆจางๆกำลังจะอินกับป่าโบราณ
นี่ครับ นี่ครับวิวมีแค่นี้จริงๆแค่นี้จริงๆแต่สวยมากเลยสังเกต นี่ครับ
ใช่ไหมสวย
นี่ครับ
พี่เขาถ่ายเรายังเด็กอยู่เลยเขาถ่ายตัวเองนี่เด็กเด็กกว่าทุกคนเลย
โอเคครับ สุดยอดละยอดสันเย็น สวัสดีครับ ครับตอนนี้กำลังจะเดินลง
อะไรอะไร
จากเขาสันเย็น
Mission complete เนาะ
mission complete ละ
สรุปว่าใช้เวลาเดินขึ้นมากี่ชั่วโมงคะ
สามชั่วโมงเมื่อกี้พูดไปแล้วทีหนึ่งจำไม่ได้ละ
อ๋อ
สามชั่วโมงกว่าๆ
ค่ะ
สามชั่วโมงยี่สิบเลยเงี้ย
พอขึ้นมาสูงสุด
เท่าเท่ากับเท่าเท่ากับที่เราเดินมาไปตัดแคมป์เลยอ่ะ
แล้วอารมณ์ของวันนี้กับเมื่อวานเป็นไงบ้างคะ
โอ้ตอนแรกมันเดินสบายมากเลยอ่ะ
แต่เอาจริงๆแล้ว
หนักมาก
วันนี้โหดโหดกว่าเมื่อวาน
หนัก หนัก หนักจริงๆ
เออโหดกว่าเมื่อวานทางมันชัน ขึ้นมาก็เจอบรรยากาศเป็นแบบนี้นะคะ ข้างบนนี่สวยนะ เออ
นี่ครับนี่เป็นป่าโบราณ สวยมากสวยจริงๆสวยจริงๆสวย
เงย เงยเงยเงยขึ้นมาเออ แต่แต่ว่าวิวพอถึงสู่สุดยอดก็จะมีช่องวิวนิดนึงนะคะเนาะ
สุดท้าย ใช่ช่องวิวประมาณสองเมตรแค่นั้นแหละจบละ
แต่
ยอดเขาสันเย็น
แต่ก็มีคนลงไปอีกนะ
มีคนเดินลงไปอีกก็แต่แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นจุดวิวเดิม
อืม
เราก็เลยไม่ลงเราทานข้าวเสร็จแล้วเราก็เริ่มเดินลงกลับกลับเต็นท์แล้วนะครับ โอเคนะคะเดี๋ยวพบอีกทีที่เต็นท์เลยเดี๋ยวดูวิวอีกทีสวยๆอันนี้คือวิวระหว่างทาง สวย ดูนี่เราขึ้นมาจากทางนี้ ดูวิว หมอกเต็ม เราเป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยค่ะ <laughs> เหนื่อยค่ะ
แต่วิวสวยนะแต่วิวสวยนะสวัสดีเช้าวันที่
เหนื่อยค่ะ ไม่รู้วันรู้คืนเลย
วันนี้วันที่สามในการเดินป่าแต่ว่าวันที่สี่ของการออกเที่ยว
จะกลับแล้ว
จะกลับแล้วนะครับ
อืมนี่ก็จะกลับออกจากป่าเช้าเนี้ย
เมื่อวานนี้เป็นอะไรที่ ไม่มีการบันทึกกล้องเลย
โหดสุดๆขาสั่นนะ
ใจใจจะขาด ขาสั่นนะ
เดินไม่ไหว
เดินไม่ไหวอีกอีกห้าสิบเมตรจะถึงที่พักแล้วไปไม่ได้เลยต้องหยุดนะกินช็อกโกแลตเลย
ไม่ไม่ไม่ธรรมดาสำหรับคนไม่ออกกำลังกาย
อืมใช่ เพราะเพราะเดินไปนี่มันสามชั่วโมงกว่าลงอีกสามชั่วโมงกว่าเบ็ดเสร็จแล้วเดินไปเกือบเจ็ดชั่วโมง
อ่า
ไม่ไหวจริงๆ
กลับมาตอนคืนต้องใช้ยาช่วย
ใช่โหดจริงๆ
สลบสลาย
เป็นบทเรียนของคนที่ไม่ออกกำลังกายนะครับ
อย่างเรา
อ่าเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆ ทุกคน โอเคนะครับเริ่มต้นปุ๊บก็ขึ้นดอยทันที นะครับ เริ่มเดินวันนี้เลิกดีเก้าโมงเก้านาที เอ้ยยัง โอ้ย โอ้ยชันเหลือเกิน
มา
ชันเหลือเกิน
อย่างหงายหลังเด้อ
ห้ามไงหลังนะ ห้ามหงายหลังเนอะเพราะเป้หนัก ค่อยๆไปเนอะ
ต้องก้มหน้าหน่อยแหละ มันจะได้ไม่ หงายหลัง ฮึบ
ถึงยังถึงยัง
ถึงแล้ว
อึ๊บ ต่ออีกนิดนึงนะครับ ผ่านมาแล้วหนึ่งชั่วโมงกับสิบเจ็ดนาที น่าจะครึ่งทางละ ดูสภาพ เหนื่อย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 
เนี่ยมีรอยเท้าช้างด้วย
นี่อันนี้ที่เห็นนี่คือ รอยเท้าช้าง นี่ครับรอยเท้าช้างช้างทางผ่านช้าง เนี่ยเขาเดินลงไปทางนั้นนะครับ รอยเท้าช้างเต็มเลย เป็นไงบ้างครับผ่านมาแล้วหนึ่งชั่วโมงกับสิบเจ็ดนาที
ขาลงนี่พอไหวค่ะ
สู้ๆอ่าไปต่อเนอะ
สู้ๆ
ถึง สวนยางชาวบ้านแล้ว ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที ถึงสวนยางแล้ว เฮ้ย อีกนิดเดียวครับ
ไม่จบนะ
นิดเดียวครับยังไม่จบครับนิดเดียวครับดูหน้าคนถ่ายหน่อย ฮ่า ดูหน้าผู้ร่วมทริปหน่อย ฮ่า หนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีครับ เห็นทางปลายทาง แสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์ ดีใจ ดีเอ้ยดีใจจัง เห็นแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์ เฮ้ย แสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์ นิดเดียวฮึบฮึบฮึบ
ปุ๊บนี่คือพ้นสวนยางนะ
ฮึบฮึบฮึบ
ยังต้องไปต่อ
ถึงแล้วสุดทาง สองชั่วโมง ห้าสิบเจ็ดนาที สองชั่วโมงห้าสิบเจ็ดนาที เกือบสามชั่วโมงครับ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงจริงๆถึงแล้ว ถึงแล้วนี่เป็นอันดับบ๊วย บ๊วย บ๊วย โอเคนะครับ